สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงสวัสดีครับเรื่องแปลกๆกับดีเจนกแสกแวกแวกมาแล้วครับหากชอบอย่าลืมกดไลค์หากใช่อย่าลืมกดแชร์แต่ที่แน่ๆอย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับและเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอของผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพครับเรื่องแปลกๆกับดีเจนกแสกแวกแวกนอกที่จากจะสามารถติดตามได้ทางช่องทางของ YouTube แห่งนี้แล้วยังสามารถติดตามได้ทางช่องทางของ Podcast Spotify และ Google Podcast ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะ ตอนนี้ขอเสนอเรื่อง เรือผี รัฐบาลในสมัยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้มีนโยบายเงินผันสู่ชาวชนบทเพื่อการพัฒนาชนบทในหลายๆด้าน ทั้งด้านการให้ประชาชนมีงานทำพัฒนาถนนหนทางในเขตชนบทและการสร้างอ่างเก็บน้ำต่างๆเป็นต้น อ่างเก็บน้ำนั้นมีประโยชน์ต่อชาวชนบทเป็นอย่างมากเป็นที่กักเก็บน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคและเพื่อใช้เป็นแหล่งอาหารของชาวบ้านในเขตใกล้เคียง ชาวบ้านได้ใช้เป็นแหล่งจับกุ้งหอยปูปลาเป็นอาหารและยังสร้างรายได้จากการขายสัตว์น้ำเหล่านี้ด้วยณตำบลแห่งหนึ่งทางภาคเหนือก็ได้มีโครงการอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้มีปริมาณการเก็บกักน้ำในปริมาณมาก ก็ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะทำไมถึงเรียกว่าอ่างเก็บน้ำซึ่งจริงๆแล้วมีขนาดใหญ่กว่าหลายๆเขื่อนในประเทศไทยเสียอีก อ่างเก็บน้ำแห่งนี้แม้จะมีขนาดใหญ่แต่ก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างมากนัก เพราะบริเวณก่อสร้างนั้นมีทำเลที่ดีมากเป็นหุบเขาโดยได้สร้างขานกั้นน้ำจากช่วงที่แคบที่สุดของภูเขาสองลูกที่อยู่ขนานกันจึงทำให้ประหยัดงบในการก่อสร้างไปได้มากจะถือได้ว่าเป็นการก่อสร้างที่คุ้มค่ามากๆไม่กี่โครงการที่รัฐจัดสร้างเลยก็ว่าได้ และประชาชนได้ใช้ประโยชน์จากการใช้แหล่งน้ำแห่งนี้เป็นสิบหมู่บ้านประชาชนกว่าแปดร้อยครอบครัวได้ประโยชน์ชาวบ้านมักจะเรียกอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ว่าอ่างเก็บน้ำคึกฤทธิ์ซึ่งเป็นโครงการประชานิยมสุดคลาสสิกของรัฐบาลในยุคนั้น หนานบุญ คำว่าหนานทางภาคเหนือนั้นหมายถึงผู้ที่เคยผ่านการบวชเรียนเป็นพระมาแล้วส่วนทางภาคอีสานจะเรียกว่าทิศนั่นเอง หนานบุญเป็นหนุ่มใหญ่ไม่มีครอบครัวอยู่ตัวคนเดียวพ่อแม่ได้เสียไปนานแล้ว ส่วนพี่ๆน้องๆคนอื่นๆก็ออกเรือนไปมีครอบครัวกันหมดแล้ว หนานบุญมีอาชีพจับปลาจากอ่างเก็บน้ำคึกฤทธิ์ขายแกมีความชำนาญกับอุปกรณ์การจับปลาทุกประเภทมีเรือหางยาวติดเครื่องยนต์ลำเล็กๆเป็นพาหนะคู่ชีพ เช้านี้เป็นไงล่ะไอ้หนานบุญได้ปลาเยอะไหม
วันนี้โชคดีอยู่นะลุงลันฉันได้ปลาตัวใหญ่ๆเยอะหลายตัวเลยอ่ะ
มีปลาเพี้ยปลาขมไหม ข้าอยากจะกินลาบดิบมันสักหน่อยไม่ได้กินมานานแล้ว และเมื่อวานก็ไปได้ผักขาวตองผักไผ่มาอย่างละกำแช่น้ำไว้นั่นกินแกล้มกับผักพวกนี้คงเข้าท่าดี คำว่าปลาเพี้ยหรือว่าปลาขมที่คนเหนือเรียกนั้นเป็นปลาที่มีเกล็ดสีขาวหม่นๆคล้ายๆกับปลาตะเพียนหรือว่าปลายี่สกภาษากลางเรียกว่าปลากา
มีอยู่สามสี่ตัวใหญ่ๆเลยนะลุงลันเอาหมดเลยไหมล่ะฉันขายให้ถูกๆ
อุ้ยเอาตัวใหญ่สุดแค่ตัวเดียวก็พอแล้ว ลุงกินสองคนกับเมียลุงแค่นั้นตัวเดียวก็กินกันทั้งวันแล้ว
เอางั้นเอาตัวนี้ก็แล้วกันนะลุงหลานนะใหญ่สุดแล้วล่ะตัวเนี้ย
โอ้โหตัวใหญ่จริงๆด้วยเนื้อคงเยอะน่าดูขายเท่าไหร่ละไอ้หนานบุญ
ฉันขอสี่สิบบาทก็แล้วกันนะลุงหลานนะ
อุ้ยบ้าไปแล้วปลาตัวเดียวคิดตั้งสี่สิบบาทซาวบาทก็พอแล้ว คำว่าซาวบาทก็คือยี่สิบบาททางเหนือและก็ทางอีสานจะเรียกเหมือนกันแต่คนอีสานยุคหลังๆจะไม่เรียกว่าซาวบาทแล้วจะใช้คำว่ายี่สิบบาทแทน
โธ่ลุงลันไม่ได้หรอกปลาตัวนี้หนักตั้งเกือบกิโลเขาขายกันตามตลาดก็ราคา หกสิบเจ็ดสิบบาทแล้วงั้นฉันคิดสามสิบบาทพิเศษสำหรับลุงก็แล้วกันนะคนอื่นนี่ฉันไม่ลดให้หรอก
เอาเอาสามสิบก็สามสิบเอาไม้ตอกร้อยเหงือกให้ข้าหน่อยนะจะได้ถือสะดวกเพราะข้าว่าจะแวะไปเก็บพริกที่สวนก่อนกลับเข้าบ้าน
ลาบปลาดิบอย่าลืมใส่มะแขวนด้วยนะลุงหลันนะมันหอมดีดับกลิ่นคาวได้ดีนักแล
เออนะ ที่บ้านก็มีมะแขวนแห้งอยู่หลายห่อลูกสาวมันไปแอวเมืองน่านมาในช่วงปีใหม่มันบอกว่าที่นั้นถูกมากเลยซื้อมาเก็บไว้ขอบใจนะไอ้หนานบุญที่เตือนเดี๋ยวลุงไปก่อนละ มะแขวนเป็นเครื่องเทศของชาวล้านนามีรสชาติเผ็ดร้อนคล้ายๆกับเม็ดพริกไทยดำบางคนก็บอกว่ามีรสชาติคล้ายๆกับเม็ดผักชี นำไปคั่วไฟอ่อนๆไว้ใส่ลาบใส่ส้มตำปลาร้าใส่ยำจิ้นไก่หรือว่ายำเนื้อไก่อร่อยอย่าบอกใครมะแขวนบางพื้นที่จะเรียกว่าหมากมาดคนกรุงเทพจะเรียกว่าลูกระมาดหรือไม่ก็เรียกว่ามะแคนมะขวนบาแคนหมักช่วงส่วนคนแม่ฮ่องสอนจะเรียกว่ากำจัดและกำจัดต้น หลังจากที่หนานบุญได้ขายปลาให้กับลุงหลั่นแล้วหนานบุญก็พายเรือไปที่ท่าน้ำที่เป็นตลาดเช้าของหมู่บ้านพอไปถึงแค่นั้นแหละชาวบ้านที่กำลังหากับข้าวมื้อเช้าก็มารุมซื้อปลาที่เรือของหนานบุญจนหมดในไม่กี่วินาที ปลาหมดแล้วหรือหนานบุญ
เหลือปลาสร้อยขาวอยู่สิบกว่าตัวข้าว่าจะไปแกงส้มใส่ผักกินมื้อเช้านี้ซะหน่อย
ทำไมหมดเร็วจังล่ะแม่ให้ฉันมาซื้อปลากับหนานบุญนี่ฉันก็มาเช้าแล้วนารู้ว่าวันนี้หนานบุญได้ปลามาน้อยอ่ะ
ไม่ได้น้อยนะไอ้อ้วนวันนี้ฉันได้ปลามายี่สิบกว่าโลแน่แต่ชาวบ้านเขามาเลือกเอาไปหมดเขาบอกว่าวันนี้ปลาตัวใหญ่น่ากินดีเอาไว้วันใหม่ก็แล้วกันนะ
อุ้ยไม่ได้หรอกหากฉันไม่มีปลาติดไม้ติดมือกลับบ้านนะแม่ฉันเล่นงานแน่เลยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะหนานบุญปลาสร้อยขาวที่หนานบุญจะเอาเก็บไว้ไปกินเองนะฉันขอเถอะนะหนาน
เฮ้ยไม่ได้หรอกไอ้อ้วนฉันกะให้แกแล้วเช้านี้ฉันจะกินอะไรล่ะ
ก็หนานบุญขายปลาได้เงินต้องเยอะก็ไปหาซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่กินบ้างสิจะกินแต่ปลาที่ตัวเองหามาทำไมจะขี้เหนียวไปไหนน่ะเงินหามาได้ก็ใช้บ้างลูกเมียก็ไม่มีตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ปลานี่ให้ฉันเถอะไม่งั้นแม่ฉันเอาฉันตายแน่ๆเลยอ่ะในที่สุดปลาสร้อยขาวที่เหลืออยู่สิบกว่าตัวที่นานบุญตั้งใจว่าจะนำไปแกงส้มใส่ผักกินเป็นอาหารมื้อเช้านี้ก็ต้องขายให้กับหนุ่มอ้วนไปตามคำอ้อนวอนของมันนานบุญเลยขึ้นจากท่าน้ำไปซื้อเนื้อหมูจากตลาดไปกินเป็นอาหารมื้อเช้านี้แทนเป็นปกติวิถีชีวิตของหนานบุญหลังจากที่แกสึกจากพระมาเมื่อเกือบยี่สิบปีที่แล้วนานบุญก็มีอาชีพจับปลาในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่แห่งนี้ตอนกลางคืนแกไม่ค่อยจะได้นอนเพราะเป็นเวลาหาปลาของแกหลังจากทานข้าวมื้อเช้าเสร็จแกก็นอนพักผ่อนเอาแรงบ่ายแกๆก็ตื่นจะทานอาหารมื้อเย็นค่ำๆก็จะออกหาปลาลงเบ็ดลงข่ายใช้ฉมวกแทงปลาจนเที่ยงคืนแกก็จะกลับมานอนตีสี่ก็ตื่นไปกู้เบ็ดกู้ข่ายที่ลงเอาไว้และก็พายเรือขายปลาตามท่าน้ำหมู่บ้านต่างๆแต่ หกถึงเจ็ด วันมานี้มีอะไรแปลกๆที่นานบุญแกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือจับปลาได้มากขึ้นหลายเท่าตัวเมื่อก่อนหาปลาทั้งคืนอย่างเก่งก็ได้เก้ากิโลสิบกิโลแต่หลังๆมานี้หาปลาได้วันละยี่สิบกว่ากิโลบางวันได้ถึงสามสิบกว่ากิโลก็มีและที่แปลกอีกอย่างก็คือพอนำปลาไปขายให้กับชาวบ้านบางทีปลาหมดตั้งแต่จอดท่าแรกเลยก็มีชาวบ้านแย่งกันซื้อยิ่งกว่าแจกฟรีบางทีแย่งกันซื้อปลาถึงกับทะเลาะกันก็มีในขณะที่นานบุญทานข้าวมื้อเช้าเสร็จกำลังจะเอนหลังพักซะหน่อยก็มีเสียงมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้านและก็มีเสียงเรียกเสียงคุ้นๆคล้ายๆกับเสียงลุงหลั่นนานบุญ ไอ้นานบุญ นานบุญเอ้ย
มีอะไรหรือลุงลัน
ลงมาข้างล่างหน่อยข้ากับไอ้อ้วนมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเร็ว
ฉันเพิ่งทานข้าวเสร็จว่าจะเอนหลังพักเอาแรงซะหน่อย
เดี๋ยวค่อยนอนลงมาคุยกันก่อนแป๊บเดียวข้าเป็นห่วงเองนะ สักพักหนานบุญก็เดินลงจากบ้านไปเปิดประตูรั้วหน้าบ้านให้ลุงหลั่นกับหนุ่มอ้วนได้เข้ามานั่งคุยกันที่แคร่ใต้ถุนบ้าน
มีอะไรสำคัญเหรอลุงหลันไอ้อ้วน
คืออย่างนี้นะพี่หนานบุญเมื่อเช้าหลังจากที่ฉันซื้อปลาพี่หนานไปให้แม่แล้วฉันก็ขี่มอเตอร์ไซค์พาตาของฉันไปงานแต่งญาติที่บ้านชัยสถานในระหว่างที่ตาฉันไปช่วยงานเขาอยู่นั้น ฉันได้ยินคนเขาพูดกันว่าตอนนี้ในอ่างเก็บน้ำคึกฤทธิ์โซนบ้านชัยสถานบ้านขี้เหล็กผู้คนเขาไม่กล้าออกไปหาปลากันเพราะมีผีเรืออาละวาดหนักหลอกผู้คนไปทั่วเมื่อกลับมาฉันก็เลยชวนลุงหลานแวะมาบอกข่าวพี่หนานบุญนี่แหละฉันเป็นห่วงพี่หนานนะ
<laughs> โอ้ย ผีผีเรือน่ะนะเรื่องหลอกเด็กหรือเปล่าเนี่ยฉันหาปลาในอ่างเก็บน้ำคึกฤทธิ์นี่มาเกือบยี่สิบปีแล้วนะฉันไม่เคยเจอเรื่องอะไรขำๆอย่างนี้มาก่อนเลยว่ะขอขำต่ออีกสักหน่อยนะ <laughs>
ทำเป็นเล่นไปนะไอ้หนานบุญหากไม่มีอะไรทำไมคนในหมู่บ้านอื่นๆที่เขามีอาชีพหาปลาเหมือนกับหนานบุญเขาถึงไม่กล้าออกไปจับปลาล่ะ หนานบุญไม่สังเกตหรือว่าทำไมช่วงนี้หนานบุญถึงขายปลาได้ดีปลาหมดเร็วกว่าช่วงที่ผ่านมาก็เพราะคนเขาหาซื้อปลาไม่ได้เพราะมันไม่มีคนออกไปจับปลากัน และอีกอย่างเมื่อไม่มีคนจับปลาจึงทำให้หนานบุญจับปลาได้เยอะขึ้นกว่าปกติไง คนหมู่บ้านอื่นก็บอกว่าผีเรือมันน่ากลัวมากๆนะพี่หนานบุญกำลังจับปลาอยู่ดีๆก็มีเรือที่ไม่มีคนพายวิ่งเข้ามาหาเรือเขา บางคนก็บอกว่ามีคนพายเรือเข้ามาหา แต่พอฉายไฟไปเจอก็กลับกลายเป็นร่างของโครงกระดูกกำลังพายเรืออยู่นะ เห็นตอนกลางคืนมืดๆใครๆก็ต้องเผ่นกันทั้งนั้นแหละ
เหลวไหลนายอ้วนข้าน่ะหาปลาในอ่างเก็บน้ำคึกฤทธิ์นี่มานานนมไม่เคยเจอเรื่องเหลวไหลอะไรพวกนี้มาก่อน ฟังแล้วข้าอยากจะหัวเราะให้ฟันหักว่ะไอ้อ้วนเอ็งดูปลาข้าให้ดีๆนะ ข้าไม่กลัวข้าไม่กลัวผีเรือโว้ยชัดหรือยังวะไอ้อ้วน หากมันมีจริงๆนี่นะ ข้านี่แหละจะจับเรือลำนั้นมาหาปลาแทนเรือเก่าข้าเสียทีเรือข้ามันเก่ามันผุเต็มทีแล้วอยากได้เรือใหม่ๆอยู่เหมือนกัน
หากพี่หนานบุญไม่เชื่อในสิ่งที่ฉันได้ยินมาก็ตามใจพี่หนานบุญเถอะนะ ฉันนี่ก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมละว่าฉันเป็นห่วงพี่หนานที่ได้เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังงั้นฉันกลับก่อนละไปเถอะลุงหลันเดี๋ยวฉันจะไปส่งลุงที่บ้านเอง
อย่าว่าฉันไม่เคารพลุงหลั่นนะฉันน่ะยังเคารพลุงเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแต่เรื่องเหลวไหลพันนี้ฉันรับไม่ได้นะลุงก็ถือโอกาสขอบคุณลุงหลั่นแล้วก็ขอบใจเองมากก็แล้วกันนะไอ้อ้วนนะที่หลังมีเรื่องไร้สาระแบบนี้ไม่ต้องมาเล่าให้ข้าฟังหรอกนะไอ้อ้วนนะเสียเวลานอนของข้าโอ้ ง่วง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 
พอถึงที่ลงข่ายลงเบ็ดแล้วนานบุญก็จะดับเครื่องยนต์เรือ ยกหางเรือขึ้นใช้ไม้พายแทน เพราะจะสะดวกกว่า เวลาผ่านไปเกือบๆจะห้าทุ่มแล้วนานบุญนั่งอยู่บนเรือกลางเวิ้งน้ำกำลังสำรวจเบ็ดราวที่แกขึงไว้ในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่แห่งนี้คำว่าเบ็ดราวนั้นหมายถึงเบ็ดที่ผูกติดกับเชือกไนล่อนอ่อนสีขาวความยาวประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซนติเมตรแล้วนำมาผูกกับเชือกไนล่อนสีเขียวหรือว่าสีเข้มขนาดใหญ่จะเรียกว่าคร่าวเบ็ดโดยผูกเป็นระยะทุกๆหนึ่งเมตรหรือว่าเมตรครึ่งความยาวของเชือกคร่าวเบ็ดประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตรวางขนานไปกับพื้นน้ำโดยนั้นบุญจะมีไฟจากแบตเตอรี่เพื่อส่องสว่างประจำตัวติดไว้บนหน้าผากตลอดเวลาวันนี้เป็นอีกวันที่มีปลามากินเหยื่อและก็ติดเบ็ดของแกจำนวนมากทำให้หนานบุญอารมณ์ดีเป็นพิเศษ
ใส่ว่าสิบอถิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักกันแพงกันโอ้ยมีความสุขเว้ยอย่าให้มีข่าวเกี่ยวกับผีเรือไปนานๆคนอื่นจะไม่กล้ามาจับปลาปลาก็จะมากินเบ็ดติดขายไอ้หนานบุญคนนี้เยอะๆจะได้ขายได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำดีๆขอบใจนะไอ้ผีเรือ
นานบุญมีความสุขกับการหาปลาอยู่คนเดียวในท้องน้ำของอ่างเก็บน้ำคึกฤทธิ์ไม่นานท้องฟ้าที่สว่างไสวไปด้วยแสงจันทร์และดวงดาวก็ค่อยๆมืดมิดด้วยก้อนเมฆก้อนใหญ่ที่เคลื่อนตัวมาบดบังสักพักก็มีลมพัดมาอย่างแรงทำให้หนานบุญอารมณ์เปลี่ยนแปลงไปตามบรรยากาศในทันที
อะไรของมันวะเมื่อครู่นี้ท้องฟ้ายังสดใสพระจันทร์และก็ดวงดาวเต็มท้องฟ้าอยู่ๆก็กลับมาเป็นแบบนี้เหมือนฝนทำท่าจะตกลมก็แรงเสียด้วยอ้าวพูดยังไม่ขาดคำเม็ดฝนก็ตกลงมาแล้วท่านเทวดาอย่าเพิ่งตกเลยไปตกตอนตีสองตีสามไม่ได้เหรอขอให้ลูกช้างหาปลาก่อนเถอะโถ่เอ้ยหมดกันหมดกันอารมณ์เสีย
ทันใดนั้นฝนก็ตกลงมาอย่างกับฟ้ารั่วน้ำฝนเริ่มขังอยู่บนเรือหางยาวของหนานบุญทำให้หนานบุญต้องเอาขันน้ำคอยวิทน้ำออกจากเรือ
ไอ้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 ฝนเหงซวยมาตกอะไรตอนนี้ของมันวะเสียโอกาสในการหาปลาหมดตกหนักซะเหมือนจะแกล้งกันเลยอ่ะ
ขณะที่หนานบุญกำลังก้มหน้าก้มตาวิทน้ำออกจากเรือของแกอยู่นั้นจู่ๆก็เหมือนมีอะไรสักอย่างมาชนเรือของหนานบุญจากทางด้านหลังทำเอาหนานบุญที่กำลังนั่งวิทน้ำอยู่ในเรือหัวแทบขมำ
เฮ้ยอะไรของมันวะเนี่ย
หนานบุญตั้งหลักได้จึงหันหน้ากลับไปทางด้านท้ายเรือพร้อมกับแสงสว่างจากไฟที่คาดไว้ตรงหน้าผากเป็นเรือหางยาวคล้ายๆกับเรือของแกแต่ไม่มีเครื่องยนต์
เรือใครวะไม่มีคนแต่ล่องลอยมาได้ห่าเอ้ยทำเอาข้านี้แทบหัวขมำดีนะที่ไม่มีคนเห็นไม่งั้นข้าเสียฟอร์มแย่เลยมันมาได้ไงวะไม่มีคนพายเรือใหม่เสียด้วยนี่วาทำจากไม้ตะเคียนเนื้อดีด้วยติดเครื่องยนต์เสียหน่อยเจ๋งกว่าเรือของเราอีกเป็นไหนๆว่าแต่ไม่มีคนพายมาแล้วทำไมมันมาชนเรือเราแรงขนาดนี้วะ หรือว่าเพราะแรงลมไม่น่าจะขนาดนั้นนะวายมัวแต่ดูเรือลำอื่นน่าจะเต็มเรือเราแล้วนี่วาอ้าววิดวิดวิดโอ้ยวิดวิด
นั้นบุญวิทน้ำฝนที่ตกลงมาในเรือเสียยกใหญ่ฝนที่ตกหนักเริ่มซาทำให้ปริมาณน้ำฝนที่ค้างอยู่ในเรือน้อยลง
ค่อยยังชั่วหน่อยอยู่ๆอยากจะตกลงมาก็ตกไม่ลืมหูลืมตาอ้าวเรือลำนั้นมันหายไปไหนแล้ววะเนี่ยอยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไป มันอะไรกันวะเนี่ย หรือว่ามันคือเรือผีเรือผีที่เขากลัวกันน่ะโธ่เอ้ยแค่นี้ก็กลัวกันแล้วเหรอแค่เรือเปล่าๆลอยมาไอ้พวกขี้ขลาดเอ้ยไอ้หนานบุญคนนี้นะเจอเรือผีลำนั้นอีกทีข้าจะขึ้นไปนั่งพายเรือเข้าฝั่งเอาไปใช้แทนเรือเดิมของเราที่เก่าจนจะผุอยู่แล้วเสียเลย
ฝนหยุดตกแล้วเหลือแค่ลงเม็ดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นหนานบุญก็ตรวจเบ็ดตรวจข่ายของแกต่ออยู่กลางอ่างเก็บน้ำซึ่งเป็นช่วงที่กว้างที่สุดของอ่างช่วงที่ว่ากว้างที่สุดนั้นก็เกือบๆจะเป็นกิโลเห็นจะได้ลักษณะพื้นน้ำในอ่างเก็บน้ำยักษ์แห่งนี้จะมีความยาวถึง เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรเลยทีเดียวช่วงกว้างก็เกือบๆจะหนึ่งกิโลช่วงแคบที่สุดก็ประมาณหนึ่งร้อยเมตรขนาบไปด้วยเชิงเขาสองลูกขนานกันไปและมีหมู่บ้านเล็กหมู่บ้านใหญ่รอบๆฝั่งอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ทั้งสองฝั่งจำนวนสิบหมู่บ้านนั้นบุญกำลังมีความสุขกับการจับปลาเพราะคืนนี้ปลามากินเบ็ดติดข่ายนานบุญเยอะกว่าคืนอื่นๆที่ผ่านมาทำให้นานบุญลืมเรื่องของเรือลำนั้นไปแล้ว
วันนี้ปลามาติดข่ายกินเบ็ดเยอะจริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าปลามันตื่นน้ำฝนก็เป็นได้เพราะว่าฝนไม่ตกมานานแล้วไม่นึกว่าฝนตกแล้วมันจะทำให้ปลากินเบ็ดติดข่ายดีอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นตกลงมาทุกวันเลยนะจ้าฝนจ๋านั้นบุญชอบปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพรุ่งนี้คงขายได้เป็นพันแน่ๆอุ๊ยอุ๊ยอย่าดิ้นนะอย่าดิ้นดิ้นไปก็เท่านั้นแหละมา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 หานั้นบุญซะดีๆปลาจ๋า
ในขณะที่นานบุญกำลังเพลิดเพลินในการจับปลาอยู่นั้นนานบุญก็ได้ยินเสียงเหมือนคนพายเรือมาแต่ไกลเสียงเหมือนกับว่าเขากำลังพายเรือจะตัดผ่านคร่าวเบ็ดราวที่นานบุญขึงไว้บนผิวน้ำยังไงอย่างนั้นแหละ
พายเรือผ่านคร่าวเบ็ดราวที่ขึงไว้ระวังหน่อยนะเดี๋ยวเรือหรือว่าไม้พายมันจะเกี่ยวคร่าวเบ็ดขาดน่ะ
ไม่มีเสียงตอบรับของคนที่กำลังพายเรือเข้ามาใกล้ๆบริเวณคร่าวเบ็ดราวที่นานบุญขึงเอาไว้กลับเหมือนพยายามพายเรือแรงขึ้นเร็วขึ้นโดยฟังจากเสียงฝีพายที่กระทบน้ำดังสู้สู้ระยะของเรือลำนั้นอยู่ห่างจากเรือของนานบุญประมาณยี่สิบกว่าเมตรนานบุญงงว่าบอกแล้วว่าให้ระมัดระวังราวเบ็ดที่ขึงเอาไว้ แทนที่จะส่งเสียงตอบรับกลับทำไมถึงเหมือนแกล้งพายเรือให้แรงขึ้นนานบุญจึงส่องไฟจากแบตเตอรี่ที่แกเตรียมมาส่องตรงไปที่เรือลำนั้นพบว่ามีคนนั่งอยู่บนเรือใส่เสื้อแขนยาวสีดำใส่หมวกเหมือนชาวบ้านทั่วไปกำลังพายเรือด้วยความเร็วพุ่งมาหาเรือของหนานบุญ
อ้าวเฮ้ยฉันพูดดีๆกลับมาพายเรือเร็วขึ้นเหมือนจะมาแกล้งกันมันหมายความว่ายังไงวะเนี่ยฉันบอกแล้วไงว่าบริเวณตรงนี้ฉันวางเบ็ดราวไว้อยู่เดี๋ยวเรือมันก็ไปเกี่ยวเบ็ดราวฉันขาดอ้าวเฮ้ยทำไมถึงพายเรือตรงมาทางนี้ล่ะเดี๋ยวก็มาชนเรือฉันหรอก
เรือลำนั้นพุ่งตรงมาทางเรือของหนานบุญพอเรือลำนั้นแล่นใกล้เข้ามาแสงไฟส่องสว่างจากแบตเตอรี่ที่คาดไว้บนหน้าผากของหนานบุญก็ส่องไปที่ใบหน้าของคนพายเรือลำนั้นโอ้โหแม่เจ้าหน้าของคนพายเรือลำนั้นมันมันไม่ใช่คนแต่ว่ามันเป็นหัวกะโหลกที่สวมหมวกพอส่องไปที่มือทั้งสองข้างที่โผล่จากเสื้อแขนยาวกำลังจับไม้พายจ้วงลงไปในน้ำเสียงดังสู้ๆมือทั้งสองข้างนั้นเป็นเพียงโครงกระดูกเท่านั้น
เฮ้ยนั่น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 มันไม่ใช่คนนี่หว่ามันคือผีหลอกนี่อย่าพุ่งมาทางนี้นะเว้ยไม้พายไม้พายกูอยู่ไหนวะเนี่ยเวลาหน้าสิวหน้าขวานมันหายไปไหนวะโอ้ยเรือผีมาชนเรือกูจนได้ช่วยด้วยช่วยด้วยเรือผีเรือผีช่วยด้วย
นานบุญตกใจแทบทำอะไรไม่ถูกนานบุญจะหาไม้พายเรือของตัวเองที่จะพายหนีเรือผีนั้นไม้พายเจ้ากรรมไม่รู้ว่าไปอยู่ตรงไหนกว่าที่นานบุญจะรู้ว่าเรือของแกไม่ใช่มีแต่ไม้พายเท่านั้นที่จะทำให้เรือเคลื่อนหนีจากเรือผีได้เครื่องยนต์ก็มีด้วยนานบุญรีบยืนขึ้นสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็รีบเอาหางเรือลงน้ำรีบเบี่ยงหัวเรือหนีออกไปอีกทางเพราะด้านหน้าของเรือมีเรือพายของผีที่พายมาชนเรือหนานบุญขวางอยู่หนานบุญเร่งเครื่องยนต์เรือเสียงดังสนั่นแกมุ่งหน้ากลับบ้านของแกแต่ระยะทางจากจุดหาปลามาที่บ้านของแกนั้นไม่ได้ใกล้เลย
ผีหลอกผีเรือโอ้ยน่ากลัวเร็วเข้าสิไอเรือรีบหนีรีบหนี
นานบุญขับเรือด้วยความเร็วที่สูงมากแต่สิ่งที่ไม่น่าเชื่อด้านข้างเรือของแกฝั่งซ้ายมือไอเรือผีลำนั้นพร้อมกับโครงกระดูกกำลังจ้วงฝีพายมาขนาบข้างเรือของนานบุญได้ทำเอานานบุญแทบช็อกอีกรอบ
เฮ้ยทำไมมันถึงพายเรือได้เร็วขนาดนี้นะไอ้ผีบ้าช่วยด้วยผีเรือช่วยด้วยผีหลอกช่วยด้วย
หนานบุญถูกผีพายเรือขนาบข้างเรือแกจนกระทั่งถึงท่าน้ำข้างบ้านพอจอดเรือได้หนานบุญก็ร้องลั่นขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านทำเอาเพื่อนบ้านในละแวกแตกตื่นขึ้นมาดูหนานบุญวิ่งขึ้นไปบนบ้านใช้ผ้าห่มคลุมโปงร้องช่วยด้วยผีหลอกผีหลอกอยู่ตลอดเวลาพรุ่งนี้เช้าหนุ่มอ้วนกับลุงหลันได้ยินข่าวจากชาวบ้านว่าหนานบุญโดนผีหลอกเมื่อคืนจึงรีบมาหาถึงที่บ้านหนานบุญ เป็นไงบ้างล่ะพี่หนานบุญหายกลัวผีหรือยัง
ไอ้อ้วน เอ็งมาสมน้ำหน้าข้าเหรอ กลัวผีไม่ได้หายง่ายๆเหมือนมดกัดนะโว้ยในความรู้สึกของข้ามันยังสยดสยองกับสิ่งที่ข้าเจอเมื่อคืนอยู่เลย
เอาหน่าไอ้หนานบุญไอ้อ้วนมันเป็นห่วงลุงก็เป็นห่วงเองไม่มีใครเขามาสมน้ำหน้าหรือว่ามาทับถมเองหรอกข้ากับไอ้อ้วนได้ไปเอาน้ำมนต์และฝ้ายผูกข้อมือจากหลวงพ่อจ้อยวัดบ่อสวกมาให้ เองลุกขึ้นมานั่งก่อนเดี๋ยวลุงจะรดน้ำมนต์แล้วก็ผูกข้อมือให้จะได้หมดทุกข์หมดโศกเสียทีต่อไปจะได้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเองนะไอ้หนานบุญ ข่าวเรื่องเรือผีในอ่างเก็บน้ำคึกฤทธิ์หลอกชาวบ้านที่ไปหาปลาโด่งดังไปทั่วทุกหมู่บ้านไม่มีใครรู้เลยว่าเรือผีที่มาอาละวาดอยู่นั้นมาจากไหนทำเอาผู้คนไม่กล้าออกหาปลาในช่วงกลางคืนอีกเลยชาวบ้านที่มีอาชีพหาปลาจึงต้องออกจับปลาเฉพาะในช่วงกลางวันเท่านั้น แม้เวลาจะผ่านไปแล้วหลายเดือนก็ยังไม่มีใครหาญกล้าที่จะไปจับปลาในช่วงกลางคืนอีกเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเรือผีหากชอบอย่าลืมกดไลค์หากใช่อย่าลืมกดแชร์แต่ที่แน่ๆอย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับและเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอของผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เรื่องแปลกๆกับดีเจนกแสกแวกแวกนอกที่จะจะสามารถติดตามได้ทางช่องทางของ YouTube แห่งนี้แล้วยังสามารถที่จะติดตามได้ทางช่องทางของ Podcast Spotify และ Google Podcast ฝากด้วยนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมดีเจนกแสกแวกแวกโอกาสหน้าพบกันใหม่สำหรับช่วงนี้สวัสดีครับ